สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2568 นะครับ มาดูสถานการณ์ของเซตกันแล้วก็สแกนหุ้นกัน เป็นหุ้นก่อนที่ตลาดจะเปิดในเช้าวันนี้นะครับ มีหุ้นตัวใดบ้างที่น่าสนใจนะครับ SET ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ดูจังหวะของเซตนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็วันนี้ท่าทางว่าจะเปิดเป็นบวกด้วยนะครับสำหรับเซตหลังจากที่ แนวโน้มต่างๆยังคงเป็นไปในทาง sideway ออกด้านข้างนะครับ สังเกตนะครับ RSI ที่ขึ้นนะครับอยู่ที่ 51 เป็นจังหวะขาขึ้น แม้ว่า volume เข้านิดหนึ่งนะครับ MACD ยังไม่เสียทรงเท่าไหร่นะครับ ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ สามารถที่จะไต่แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้สำหรับเซตนะครับ ก็ดูเซตแล้วก็เป็นที่น่าพึงพอใจ ทีนี้เราจะไปดูนะครับว่าแล้วตัวที่เราจะสแกนนี่ตัวใช้คำว่าสแกนนะครับ มี condition อะไรบ้างนะครับ ก็ราคาตั้งแต่ 300 บาท รู้สึกว่ามันจะสูงเกินไปนะครับ เอาราคาลงมาเหลือแค่ประมาณสัก 80 บาทละกันนะครับ 80 บาทลงมานะครับถึง 0.2 นะครับ แล้วก็ราคาต่างๆเป็นดังที่เห็นนะครับ แล้วก็ capture เราก็ไป ใส่ใน Channel ของท่านได้นะครับ กด Run Screen ขึ้นมาก็จะมี ตามนี้ดังนี้แล้วก็จะเป็นขาขึ้นนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นทั้งสิ้นนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้นะครับราคาตัวที่มาที่สูงที่สุดตัวที่มีโอกาสขึ้นไปที่สุดก็คือ GPSC นะครับ เราจะใส่ indicator ที่มี save ไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่ามันมีโอกาสที่จะเก็งกำไรตั้งแต่ราคานะครับ ตรงนี้นะครับราคาปัจจุบันที่ แนวรับปัจจุบันอยู่ที่ 40.50 มีโอกาสที่ขึ้นไปถึงเป้านะครับก็คือ ราคา 51 บาทนะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไปนะครับ ก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป ราคาจะค่อยๆบวกขึ้นไปนะครับจาก 40.50 นะครับเป็นแนวรับนะครับ แม้ว่า volume จะเป็น volume เล็กน้อยนะครับ volume 5.28 million แต่ว่า RSI Sideway up ขึ้นไปนะครับ ยืนอยู่ที่ 55.43 จุดนะครับ แล้วก็ MACD Sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นตัวนี้ก็รอลุ้นกันต่อไป แล้วก็ทนถือต่อไปนะครับ GPSC มีโอกาสไป 51 บาทนะครับ แนะนำประมาณนี้นะครับ ถัดมานั่นก็คือ COM7 นะครับ COM7 นะครับก็มีจังหวะและโอกาสที่จะทำกำไรนะครับ จากตอนนี้แนวรับที่ 26 บาทนะครับ ตอนนี้แนวรับที่ 26 บาทจะสามารถทำกำไรไปที่ สูงสุดที่ 29 บาทครับ 19 บาทนะครับ แม้ว่า volume จะเข้าเล็กน้อย หรือว่าเป็น volume ขายส่วนใหญ่ที่ 6.19 million แต่ว่า RSI Sideway up ขึ้นไปนะครับ ที่ 56 นะครับ แล้วก็ MACD ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ ถือว่าเป็นโอกาส เก็งกำไรขึ้นไปนะครับสำหรับ COM7 แล้วก็ เร็วๆนี้นะครับสำหรับiPad นะครับ iPad รุ่นใหม่นะครับ M5 นะครับ หรือ M5 นะครับ ก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่ามี แรมตั้ง 12 กิกนะครับ แรมเดิม 8 กิกนะครับ ตอนนี้ก็แรมใหม่ก็ 12 กิกนะครับสำหรับ M5 นะครับ ก็ให้ความคล่องตัวกันขึ้น แล้วก็ COM7 เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ ก็เข้าใจได้ว่าจะทำกำไรขึ้นไปต่อไป แล้วก็ ราคา COM7 นะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ 26.75 มีโอกาสทำกำไรขึ้นไป 29 บาทนะครับท่านผู้ชม ถัดมานะครับ KCE นะครับ นี้ก็เป็นจังหวะให้ ดูกันนะครับว่าเป็นจังหวะที่จะทำกำไรนะครับ เราจะแนะนำแต่หุ้นที่เก็งกำไรนะครับ และสามารถเก็งกำไรได้จากราคาปัจจุบันที่ 26 บาทนะครับ เราก็จะขึ้นไปจุดสูงสุดที่กรอบ Relation คือ 36 บาทนั่นเองนะครับ เก็งกำไรต่อไป แล้วก็ทนถือต่อไปนะครับ volume เข้านะครับ KCE นะครับ RSI พุ่งขึ้นนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นที่ 58.41 แล้วก็ MACD Sideway ยืนเหนือเส้น Zero ยืนเหนือเส้น Signal นะครับก็เป็นโอกาสอันดีสำหรับ KCE นะครับ ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อนะครับ ถัดมา BGRIM นะครับ BGRIM ก็เป็นจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ จังหวะกำลัง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้จะเห็นว่า BGRIM ปัจจุบันอยู่ที่ 15.20 บาท จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ 17 บาทนะครับ 15.20 จะไปที่ 17 บาทนะครับ มี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ 22.41 million แล้วก็ RSI พุ่งขึ้นไปที่ 63 นะครับ และ MACD ก็ยังคงยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น เพราะนั้นเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ นี่คือ BGRIM นะครับ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือ GFPT นะครับ ตัวนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปนะครับ โดยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่นะครับ 10.10 10.10 นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปสูงสุดที่ 11.10 นะครับ คือ 10.10 ไปที่ 11.10 นะครับ มี volume ออกเล็กน้อยนะครับ 2.49 แต่ว่า RSI Sideway up ขึ้นไปอยู่ที่ 57 นะครับ แล้วก็ MACD Sideway ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นี่คือแนวโน้มนะครับที่มันจะเป็นขาขึ้นและท่านก็เก็งกำไรได้นะครับ ยังมีอีกหลายตัวนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราก็นำไปสังเกตดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น WHA นะครับ WHA นี่ราคากำลังจะพุ่งเหนือเส้น200วันนะครับ ราคากำลังจะขึ้นพุ่งทะลุเส้น200วันนะครับ ถ้าสามารถพุ่งทะลุเส้น200วันไปได้ WHA จะมีโอกาสกำไรขึ้นไปที่ 5 บาทหรือ 4 บาท 25 สตางค์นะครับ ตอนนี้ WHA อยู่ที่ 3 บาท 70นะครับ 3 บาท 70 จะพุ่งไปที่ 4 บาท โอกาสก็มีสูงนะครับ แม้ว่า volume จะออกนะครับ volume จะออกแต่ว่า volume ตั้ง 109.70 million และ RSI พุ่งขึ้นชี้ขึ้นไปนะครับที่ 56 นะครับ MACD ยืนเหนือเส้น zero พอดีนะครับยืนเหนือเส้นสัญญาณเป็นจังหวะขาขึ้นและเก็งกำไร เพราะนั้น โอกาส ครั้งแรกที่ไปทดสอบแนวต้านตรงนี้นะครับ ทดสอบแนวต้านเพื่อจะพุ่งผ่านเส้น200วัน ครั้งที่ 1 ไม่ผ่านนะครับ ลงมาแล้วก็เริ่มไปที่ครั้งที่ 2 ถ้าสามารถผ่านไปได้ราคาจะไปที่ 4 บาทกว่าๆนะครับสำหรับ WHA ก็ดูให้ท่านก็ลองดูตัวอย่างแบบนี้แล้วก็ไปลองดูตัวอื่นนะครับยังมีหลายตัวมีแจ๊สมี มอเตอร์อะไรพวกนี้อีกหลายตัวนะครับ แต่ว่าเราขอ scope ไว้แค่นี้นะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าในเช้านี้นะครับมีหุ้นที่จะทำกำไรอย่างต่อเนื่องต่อไปตามเซตที่จะพุ่งขึ้นไป ก็เป็นขาขึ้นก็จะทำกำไรกับนักลงทุนได้อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็จะพูดแต่แนวโน้มดีๆ ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนอะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องค่อยวางใจกันเอาไว้ แล้วก็จัดการ mindset ให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนนั้นจะนำไปวางกลยุทธ์ แล้วก็จัดการทำกำไรให้อย่าง ตรงไปตรงมานะครับ เราก็ได้กำไรกันทุกท่านนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีต่อทุกคน เราก็อยากให้ทุกคนนั้นกดติดตามกันเอาไว้ กดแชร์เพื่อให้ เพื่อนของท่านได้เห็นนะครับ หรือแชร์ให้กับเพื่อนท่านที่สนใจแล้วก็อยู่ในแวดวงนะครับที่เล่นหุ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็กรุณากด เขาเรียกอะไรนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีคลิปใหม่ก็จะได้แจ้งเตือนไปยังท่านนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ